ผู้ชายคนนี้คือเป็นผู้ชายแบบ ผู้ชายในฝันอะพูดชื่อไปเนี่ยก็คิดว่า 99% ไม่มีใครไม่รู้จัก คือเราจริงใจอะคือเราจริงใจจริงๆ เราอยากแบบชนะใจเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอะมันก็ไม่เป็นอย่างที่หวัง สวัสดีค่ะพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคอนเทนต์แฉค่ะ ถึงคิวแฉตัวเองสักที หลายๆคนจะชอบคอมเมนต์เข้ามากันเยอะมากว่าเฮ้ยชีวิตแม่หนูเนี่ยดีจัง มีสามีดี มีครอบครัวดี มีทุกอย่างแบบพร้อม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังของสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกคนอาจจะไม่เคยรู้ไงว่าชีวิตเราในช่วงแบบ 20 ต้นๆ เราเจออะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่ดูเนี่ยแม่หนูก็อยากจะให้กำลังใจให้ทุกคนเห็นภาพอีกมุมนึงกว่าที่แม่หนูจะมีวันนี้เนี่ยเราก็ล้มลุกคลุกคลานมาไม่ต่างจากทุกๆ คนเลย โลกใบนี้เรากำหนดไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะกำหนดโชคชะตาได้ ที่ทำได้คือเราอยู่กับมันแก้ไขอะไรที่มันเคยผิดพลาดอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็คือปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นเรื่อยไปนั่นเอง เรื่องความรักเนี่ยคือเราไม่ใช่คนที่โชคดีตลอดเวลา ถามว่าโชคดีไหมโชคดีในปัจจุบัน แต่ในอดีตเราโชคดีไหมเราไม่ได้โชคดี เราผ่านความผิดหวัง เราผ่านความเสียใจอกหักจะมีชีวิตเดินต่อไปไม่ได้แม่หนูเนี่ยก็เคยผ่านมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหวังว่าใครนะคะที่กำลังประสบพบเจอหรือว่ากำลังรู้สึกเสียใจ เราไม่รู้จะ move on ยังไง หวังว่าคลิปนี้พอได้ฟังแล้วเนี่ยจะมีกำลังใจแรกเริ่มเลยนะคะ เราเนี่ยก็เป็นเด็กคนหนึ่งเราก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแหละทุกคนเรียกได้ว่าโลกสวยไหมค่อนข้างที่จะโลกสวยในระดับหนึ่งเราแบบอยากเล่นกีฬาชนิดใดก็ตามแต่คุณแม่ก็พร้อมสนับสนุนอย่างเช่นตอนเด็กๆแม่หนูก็จะเป็นนักวิ่งนะคะ เพราะว่าหน่วยก้านของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวเนาะเราเป็นคนที่แขนขายาวทางโรงเรียนก็เห็นว่าเราเป็นคนวิ่งเร็วก็จับเราไปเป็นนักวิ่งอ่ะโตมาแม่พอเห็นว่าเราแบบหน่วยก้านพอได้ก็จับเราไปเรียนว่ายน้ำจนมาถึงจุดหนึ่งช่วงมัธยมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่เรียกได้ว่ากำลังเข้าสู่วัยรุ่น มีแฟนก็มีแหละทุกคน แต่แฟนก็คือด้วยที่ว่ามันก็คือเป็นแฟนที่แอบคบกับแม่ แต่ด้วยความที่บ้านเราค่อนข้างที่ strict พ่อนี่คือไม่ได้เลยนะเรื่องแฟนเรื่องผู้ชายโทรเข้าบ้านสมัยนั้นมันจะต้องโทรเข้าเบอร์บ้าน ผู้ชายโทรเข้าเบอร์บ้านนะ เละตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยแม่หนูจะรู้สึกว่าเวลาเราคบใครเราค่อนข้างที่จะคบจริงจังคือถ้ามาแบบ ไม่ผ่านแบบมาตรฐานของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่คบเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเทไปค่อนข้างเยอะ ถามว่าระหว่างนั้นเนี่ยแม่หนูไม่เคยโดนเทเลยเหรอ ก็มีบ้าง แต่เราก็ move on ได้ไว ไม่ว่าเราเจ็บขนาดไหนนะคะ เราต้องลุกขึ้นมาให้ได้ เราต้องลุกขึ้นมาอาบน้ำลุกขึ้นมาแต่งตัว ลุกขึ้นมาใช้ชีวิต สภาพร่างกายภายในมันจะบอบช้ำขนาดไหนอะแต่สารร่างภายนอกของเราต้องเป๊ะ ผมเผ้าอย่าให้ปล่อยกระเซิง ถ้าไม่มีแรงทำไปร้านสระผม ดูแลผิวพรรณเนี่ยอย่าให้ขาด สครับผิวเนี่ยอย่างเป็นประจำคือสครับรังนกตัวนี้ของแม่หนูใช้ตั้งแต่เด็กในช่วงที่แม่หนูเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ขาวเท่าไหร่นะเล่นเป็นนักกีฬาเป็นนักบาสเป็นนักว่ายน้ำทุกคนเห็นนะคะ รูปสมัยเด็กเคยขึ้นโชว์ให้ดูหลายรอบแล้ว เราไม่ใช่คนที่ผิวขาวจั๊วอย่างทุกวันนี้ ซึ่งก็เป็นสครับตัวนี้แหละค่ะทุกคนที่ทำให้ผิวพรรณของแม่หนูเนี่ยมันดี คือถ้าใครสนใจนะคะ ก็ซื้อได้ทั้ง 3 ช่องทางเลย Shopee Lazada แล้วก็ Line Official ราคา 350 บาท 1 แถม 1 คือจะเรียกว่ารักหรือเปล่าทุกวันนี้ยังไม่มั่นใจเลยว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่าเรียกได้ว่าเอาเป็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราอะเสียใจที่สุดคิดว่ามันจะ move on ต่อไปไม่ได้แล้วผู้ชายคนนี้คือเป็นผู้ชายแบบ ผู้ชายในฝันอะพูดชื่อไปเนี่ยก็คิดว่า 99% ไม่มีใครไม่รู้จักขอไม่พูดชื่อไม่พูดชื่อย่อใดๆทั้งสิ้นแต่แอบไปกระซิบถามเพื่อนแม่หนูก็ได้คือทุกคนก็จะค่อนข้างรู้เหตุการณ์นี้ดีเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างก็จะรู้ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นแบบเหตุการณ์ที่สำหรับแม่หนูก็คือเลวร้ายมากเสียใจมากอะไรเงี้ย hurt มากร้องไห้เกือบทุกวันจุดเริ่มต้นเลยอย่างที่บอกไปว่าเป็นคนที่เราค่อนข้างที่จะกรี๊ดกราดอยู่แล้วแล้วพอวันหนึ่งอ่ะผู้ชายในฝันอ่ะเดินออกมาเข้าสู่ในชีวิตจริงของเราคิดดูดิกรี๊ดขนาดไหนอ่ะหลงขนาดไหน crazy ขนาดไหนมากเขาคุยกับเราอ่ะเขา คิดจะจริงจังกับเราไหมแม่หนู รู้นะว่าเขาไม่จริงจังไม่จริงจังอยู่แล้วแต่ถามว่าทำไมเรายังเลือกที่จะเป็นอย่างนั้นต่อโลกสวยรักชนะทุกสิ่งคือเราจะเชื่ออย่างนั้นโลกสวยโลกสวยจริงๆเชื่อว่าถ้าเรายังยืนอยู่ตรงนี้ถ้าเราแสดงความจริงใจให้เขาเห็นถ้าเราแบบเชื่อว่ารักของเราอ่ะมันจะชนะใจเขาได้เขาจะต้องหยุดอยู่ที่เราอ่ะเคยเชื่อว่าเชื่ออย่างนั้นจริงๆอ่ะเราเริ่มต้นความรู้สึกของเราเนี่ยเราเริ่มต้นเกินร้อยคือเราจริงใจจริงๆเราอยากแบบชนะใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่เป็นอย่างที่หวังเลิกคุยกันยังไงง่ายๆเลยทุกคนเขาหายไปเขาไม่ตอบไม่คุย ignore read เจ็บที่สุดคือ read เราไม่ตอบจริงๆเรารู้นะเราก็ถามว่าเราคิดว่าเขาแบบมีคุยกับคนอื่นไหมคือเซนส์ผู้หญิงมันก็ต้องมีคิดแต่ว่ามันรู้ไหมมันยังไม่มีใครรู้เราก็ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งก็คือเขาก็คุย กับคนใหม่ก็เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อระหว่างที่คุยกับเราคือมันก็คือมีซ้อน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 มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ เสียใจมาก เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้รู้จักปากเขาเรารู้จักข่าวถามว่าโลกทั้งใบมันถล่มลงมาไหมอะไรเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าแบบมันถล่มลงมาเลยคือมันเสียใจมากมันเสียใจมากจนแบบ เราร้องไห้อะแม่เห็นเราร้องไห้แล้วแม่ ร้องไห้ไปกับเราคือเอาเป็นว่าแม่พาไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรเลยอะ จริงๆคือแม่วันรุ่งขึ้นคือแม่แบบขับรถพาไปไหว้พระแล้วก็แบบ ทุกๆคืนกลางคืนแม่จะตื่นมาดูว่าเราแบบร้องไห้ไหมเพราะว่าทุกๆตี 3ตี 4เราจะแบบ ตื่นมาร้องไห้หรือแบบบางทีนอนอยู่บนเตียงก็ต้องกั้นสะอื้นเอาไว้อะไรเงี้ยเพราะแบบไม่อยากให้แม่เสียใจแม่ถามเรามาคำนึงบอกว่า แม่ รักเรามากขนาดนี้เห็นเราเสียใจมากขนาดนี้เราไม่สงสารแม่เราเลยเหรอทำไมเราไม่รักตัวเองเลยนั่นคือคำพูด ที่เป็นแสงสว่างให้เราเนี่ย move on ได้ จริงๆนะไม่มีใครที่จะวันรุ่งขึ้นมาฉันโอเค I'm okay ฉันไม่เจ็บละฉัน happy เชื่อว่าต่อให้ทุกคนไปเที่ยวผับทุกคนไปไหนก็ตามแต่กับเพื่อนอะมันยังไม่ได้หายเจ็บหรอก แต่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่จะช่วย heal ออกไปใช้ชีวิตเพื่ออะไร เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเราเองอะได้เจอคนใหม่ๆ พาตัวเองไปสถานที่ที่ดีๆ และเราก็จะได้เจอกับคนที่ดีๆ เช่นเดียวกัน ต่อให้ตัวเองไปใช้ชีวิต เปิดโอกาสให้ไปเจอคนอื่น แม่หนูบอกเลยว่าถ้าเราปล่อยตัวเองให้โทรมให้ดูไม่ดีดูไม่ได้ ใครจะอยากเข้ามาทำความรู้จักกับเราสำคัญมากเลยคือเรื่องของ first impression เพราะเราเจอหน้ากันเรารู้นิสัยใจคอไหมเราไม่สามารถที่จะอ่านจิตใจเขาได้ เราไม่สามารถที่จะมองทะลุเข้าสมองก็ได้ว่าเขาเรียนเก่งเฮ้ยคนนี้เป็นคนจิตใจดี ไม่ทุกคนตัดสินจาก first impression ตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนว่าตรงสเปคของเราไหมบางคนอาจจะชอบแบบตัวเล็กๆ บางคนจะชอบตัวสูงๆ ดูดีในแบบที่เป็นเราดูดีให้ดีที่สุด เมื่อเราดูดีขึ้นเราสวย เราก็จะเป็นที่ดึงดูดความสนใจจากเพศตรงข้ามของเรา ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้รู้จักคนใหม่ๆ ได้ศึกษาใจคอคนใหม่ๆ และหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่ของเราในอนาคตก็ได้ การดูแลตัวเอง การทำให้ตัวเองสวย มันเป็นใบเบิกทางนะคะ ในอาชีพการงานด้วย ซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะนำพาชีวิตของเราเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้นเช่นเดียวกัน ถ้าเราผ่านเดือนแรกไปได้ มันจะดีขึ้นมาก 3 เดือนเนี่ยแทบจะไม่ค่อยอะไรละกำลังใจที่สำคัญที่สุดเนี่ยบอกเลยนะทุกคนไม่ต้องไปหาจากใครหาจากพ่อจากแม่ เสียใจก็ไปกอดแม่แค่นั้นแหละนั่นคือแบบอ้อมกอดที่แบบมันให้พลังเราที่สุดแล้ว ในโลกใบนี้อ่ะไม่มีใครที่จะสุขสมหวังได้ 100% positive เข้าไว้ คิดซะว่าทุกเหตุการณ์ในชีวิตของเราให้มันเป็นบทเรียน ให้มันเป็นประสบการณ์ เลือกจำนะคะ ในสิ่งที่มันดี ถ้าเราเลือกที่จะจมปักนะคะ อยู่กับอดีตกับคนที่เขาแบบเดินผ่านไปจากชีวิตเราแล้วเขา move on ไปไกลมากแล้วอะแล้วเรายังอยู่ที่เดิมอะคือแบบไม่เสียดายเวลาหรอเราไม่ต้องไปคิดนะ ว่าเราเขากลับมา ถ้าเขากลับมาเพราะแค่เราสวยขึ้นน่ะก็ไม่ต้องคบ ต่อให้มันมี return ครั้งที่2อ่ะ มันจะจบแบบแรก ความสัมพันธ์ครั้งแรกคือความสัมพันธ์ที่จริงที่สุดแล้ว มันจบยังไงมันก็คือจบแบบนั้นอะเราอยู่ที่ว่าเราจะเลือกกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิม หรือว่าเราจะไปอ่านหนังสือเล่มใหม่ ที่มันมีตอนจบที่ใหม่กว่า อาจจะ happy ending มากกว่าด้วย
เสียใจ
ตอนนั้นเสียใจยังไง ทิพย์ร้องไห้เยอะเนาะ
เออ
เออ แม่บอกร้องไห้เยอะ ร้องไห้เยอะแค่ไหนแม่
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว แม่บอกไม่อยากจำ ทุกวันนี้ห้ามพูดถึงชื่อ
นี่
เออ แม่บอกห้ามเปิดทีวี <laughs> มีคนนี้อยู่ ทุกวันนี้บอกเลยในวันที่เราแบบมีลูกแล้วอะสิ่งหนึ่งที่เราจะสอนลูกเรา สอนให้ลูกเราเป็นแบบเป็น gentleman อะพอเราคบกันอะมันไม่ได้แปลว่ามันจะไปด้วยกันได้ มันอาจจะต้องเลิกกันด้วยเหตุผลบางอย่าง ทุกคนที่หรอกไหมแต่สิ่งหนึ่งที่จะสอนลูกเลยคือไม่ให้ไปหลอกใคร ไม่ให้ไปหลอกทำลายความรู้สึกของใคร คือคบกันแล้วต้องคบด้วยความจริงใจ แต่ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้ เลิกกัน มันไปกันด้วยกันไม่ได้ก็คือไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ นั่นคือสิ่งที่เราจะสามารถถ่ายทอดให้ลูกเราไปเป็น gentleman ได้ ส่วนลูกสาวของเรา เราต้องสอนให้ลูกเรา strong
ย้อนหลังไปนี่มันก็เป็นเรื่องขำๆไปเลยแหละ
ขำเหรอแม่
ไร้สาระน่าดูเลย
ไร้สาระน่าดูแม่บอกไร้สาระน่าดูโอ้คือมองย้อนกลับไปมันขำไหมอะมันขำนะอยากให้เขารู้ว่าเราเสียใจมากขนาดไหนอยากให้เขารู้ว่าเราแบบร้องไห้หนักขนาดไหนอยากให้เห็นว่าเขาว่าเราแบบโทรมอยากให้เห็นเขารู้ว่าการที่เขาหายไปจากชีวิตเราอะชีวิตเราพังขนาดไหนแค่เขาทิ้งเราไปอะจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นค่าของเราแล้วเขาจะหันหลังกลับมาเราแบบเยาะเราสุดๆเลยอะอย่าทำร้ายชีวิตของเราด้วยมือของเราเองแค่คนอื่นมาทำร้ายชีวิตเราทำร้ายความรู้สึกเราทำร้ายหัวใจเราอ่ะมันก็เจ็บมากพออยู่แล้วตัวเราเองต้องอย่าซ้ำเติมเราตัวเราเองอ่ะต้องฉุดตัวเราเองขึ้นมาลุกขึ้นมากินข้าว คำสองคำก็ต้องกินกินให้มันรอดกินให้มันมีชีวิตต่อให้มันถึง1 เดือนที่แม่หนูบอกแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองเป็นเราคนเดิมนั่นแหละที่ยังคงมีจิตใจที่ดีแต่เป็นเราคนเดิมที่ดีขึ้นสวยขึ้นฉลาดขึ้นเวลาเรายุ่งเยอะๆเวลาเราออกไปทำนู่นทำกิจกรรมยุ่งอะไรเขาเยอะเราจะลืมเรื่องนี้เราจะไม่ค่อยคิดอย่าไปคิดหมกมุ่นทำไมอย่าไปคิดคือผู้หญิงชอบตั้งคำถามไงผู้หญิงเป็นมนุษย์ที่ชอบตั้งคำถามกับทุกสิ่งบนโลกใบนี้ทำไมเราไม่ดีตรงไหนเราไม่สวยตรงไหนแฟนใหม่สวยน้อยกว่าเราอีกอะแล้วเราไม่ดีตรงไหนอะเลิกตั้งคำถามเลิกคิดคือโยนกันทิ้งไปเลยโยนแบบโยนออกไปจากชีวิตเราเลยแล้วก็การที่เขาทิ้งเราไปอะไม่ต้องไปว่าเขาตั้งคอนเทนต์ status แบบแขวะเขาว่าเขาไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องว่าร้ายเขาไม่ต้องกล่าวหาอะไรเขาไม่ต้องอะไรเลยอาจจะคิดในแง่ว่าแบบว่าคนเรามันทำกรรมด้วยกันมามันหมดกรรมต่อกันแล้วก็ได้เคสแม่หนูเนี่ยเป็นเคสที่บอกเลยอะว่าอย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เราตัดเขาออกไปในจากชีวิตค่ะเราแล้วใช่ป่ะพยายามปิดหูแล้วปิดตาก็แล้วอะแต่บางทีเราต้องเห็นรูปเขาเห็นหน้าเขาแบบหันไปทางไหนยังเจออยู่เลยอะคือเข้าร้านหนังสือก็เจอคือเราเป็นเคสที่คิดว่าน่าจะมูฟออนยากที่สุดแล้วเพราะว่าพยายามที่จะหนีเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังเห็นเขาแบบวนเวียนอยู่ในแบบรอบสิ่งแวดล้อมของเราอยู่ถ้าแม่หนูทำได้เคสเนี้ยคือไม่อยากพูดเป็นนางงามนะแม่หนูทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้บอกเลยว่าจริงๆนี่จบแบบไลฟ์โค้ชมากเลยอะถ้าวันนั้นแม่หนูอะยังจมปักอยู่ตรงนั้นน่ะเราคงไม่มีสามีที่ดีน่ารักอย่างพ่อหนูหรอกคงไม่มีบ้าน200 ล้านเราคงไม่มีลูกเราคงไม่มีอาทูเราคงไม่มีอามีเราคงไม่มีแบบสวนสนุกที่แบบสร้างไว้ให้ลูกหรอก move on ค่ะทุกคนเจ็บได้ก็หายได้แค่ต้องรอเวลาเท่านั้นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูด้วยนะคะแล้วคราวหน้าจะมาแชร์อะไรอีกคือคลิปแฉช่วงนี้ทุกคนชอบมากแฉอะไรต่อดีทุกคนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย